สบายดีทุกคนวันนี้น้องอลินมาเที่ยวงานกาชาดมุกดาหารจ้า โอ้ ดูพ่อเพิ่นโซถ่ายปุ๊บเพิ่นเอามาโซ
โชว์ไหน
โซไหนลูกขอดูหน่อยสิ โอ้ ฮ้อนขนาดมือนี้ เดี๋ยวก็ฮ้อนเดี๋ยวก็หนาวเนาะอลิน เก็บให้เขาเก็บให้เขาหน่อย
มีแล้วหนูก็มีแต่ตัว
นึกว่าสิพาน้องไอรินมาเบิ่งงานวันเด็กเนาะทุกคน แต่บ่เห็นมีก็จะจัดงานวันเด็กมองใด ก็เลยพามา เบิ่งมองนี่ฮ้อนขนาดทุกคน
ไปดูจิกจ้าไปเลย
ตอนนี้ก็พาน้องอลินมานั่งชิงช้าใช่ไหมใช่ชิงช้าหรือเปล่า
ใช่ ใช่
ใช่เหรอ เขาเรียกว่าชิงช้าหรือเปล่า ก็ไม่เออม้าหมุนเนาะ มันจะมีสัตว์หลายตัวเลย น้องอลินเลือกตัวนี้เป็นยีราฟ น้องอลินชอบมากเลย หัวเราะกิ๊กกักกิ๊กกัก <laughs> น้องอลินบอกว่าม้าโยกม้าโยก แต่ว่าก็ปิดเสียงเนาะทุกคน เพราะว่า มัน มีเสียงเพลงดังมาก เพราะว่ากระเจ้าเปิดเพลงเนาะ น้องอลินก็ นั่งอันเนี้ยดนอยู่นะทุกคนนั่ง ไอ้ม้าหมุนนี่ได้ดนอยู่ นั่งจนน้องอลินบอกว่า นั่งแล้วก็เปลี่ยนไปนั่งตัวใหม่เนาะ น้องอลินก็นั่งม้าด้วย แล้วก็ได้นั่ง ไอ้ รถมอเตอร์ไซค์ด้วยเนาะ แล้วก็ไอรินก็หัวเราะโบกมือให้พ่อ bye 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 <laughs> แต่ว่าอันนี้คนบ่หลายปานใดเนาะ เพราะว่ามันมีหลายตัวก็เลยเด็กน้อยไม่เยอะ น้องไอรินก็ เหลียวไปเห็นบ้านลมแม่นบ่ น้องไอรินก็บอกว่าอยากนั่งบ้านลม แต่ว่าบ้านลมมันเป็นของเด็กโตเนาะ แม่ก็บ่อยากให้ลูกนั่ง เพราะว่ากลัวลูกตกใช่ไหม มัน กลัวเขาทับกันแล้วมันเจ็บเนาะ ก็เลยไม่อยากให้นั่ง แน่ น้องอลินก็ นั่งโดนเติบ นี่เป็นยีราฟนี่ น้องอลินยีราฟคอยาวกับยีราฟคอยาว
ของเด็ก
ของเด็ก
ของเด็กไอ้
แมน
ต่อ
ต่อและอลินก็ ลงจากม้าหมุนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว น้องอลินก็ มานั่งชิง เอ้ย ไม่ใช่ชิงช้า เขาเรียกว่าอย่างนะ
รถไฟ
รถไฟ รถไฟ
อินโนอินมาชนไหม นอน
น้องอลินมานั่งรถไฟ รถไฟเที่ยวนี้เด็กเยอะเลยเต็มเลยเนาะไอรินเนาะ มีคันนึงมันเสียใช่ไหมเขากำลังซ่อมอยู่ ซ่อมนานโดนเติบเนาะ น้องไอรินก็นั่งท่าโดนบ่ได้เนาะทุกคนน้องไอรินเป็นอย่างที่แบบ ท่าโดนแล้วเพิ่นที่แบบ อารมณ์เสีย <laughs> มันโดนแฮงน้องไอรินบอกว่ามื้อใดสิไปแม่มื้อใดรถไฟสิไปแม่อยู่นั่งตั้งว่าโดนเนาะเพื่อสิได้ไปเนาะ หลายนาทีเติบ นี่เด็กน้อยกะนั่งขึ้น เต็มเลยรอบนี้ผู้ปกครองก็มานั่งพากันมานั่งท่าลูกๆเนาะ
ทำไมต่อมา
โอ้นะตอนนี้รถไฟก็ออกไปแล้ว น้องไอรินก็บอกว่าปูนปูนปูนเป้งเป้งเป้งใช่ไหม <laughs> น้องไอรินก็หมุนพวงมาลัยพร้อม
กดแบบแบบ
ไอรินกดเป๊ะๆเลย เนี่ยแต่ว่าบุดเดียวก็หยุด
กดมอเตอร์ไซค์แบบแบบ
แต่ว่าบุดเดียวก็หยุดเนาะเพราะว่า มันมีคันนึงอ่ะมันบ่ค่อยดีเนาะไอรินเนาะหนูพอไอรินก็ยืนท่า พอไอรินบอกว่า bye bye ไอริน bye bye ไอรินได้ bye bye พ่อไหม
ได้
ได้เลยเนาะ
อุ้ย
ตอนน้องไอรินไปก็เกือบเที่ยงแล้วทุกคน มันร้อน
ตัวนึงมันเฉีย
ตัวนึงมันเสียมันร้อนมาก
มันร้อนมากก็ไม่ไฟ
ไฟ ล้อมันมีไฟเลยตัวหนึ่งนะรถเขาก็เลยเอาออกเนาะ
ก็กระโดด
อุ๊ย <laughs> คุณน่ะ เอ๋ย
อะไรอยู่ใต้เตียง
ตัวต่อมันเข้าไปใต้เตียง ไปงานกาชาดมาแล้วจ้า
ไปนั่งชิงช้ามา
ไปนั่งชิงช้า
ไปนั่งรถไฟมา ไปนั่งชิงช้ามา
จ้า ไปนั่งอะไรอีก นั่งม้า
ตั้งดูในคน
นั่งยูนิคอร์น นั่งยีราฟแม่นบ่ คนกะกลางเว้นกับบ่หลายปานใดแต่ว่าก็ถือว่าหลายเติบนะทุกคนคือแบบ คนมาซื้อ ของจับจ่ายซื้อกันหลายเติบเนาะไอรินเนาะ ไอรินว่าสิปาลูกโป่งแม่นบ่บ่ได้ซ้ำเนาะ บ่เป็นหยังเนาะ น้องไอรินก็ได้ตัวต่อมาเนาะเลโก้มา40 บาทเนาะลุงเนาะถุงนึงเนาะ แล้วก็ซื้อสาลี่ เห็นนะเดี๋ยวสาลี่ให้ดู อันนี้ก็จะเอิ้นสาลี่เนาะ
อินได้โดนัทมา
อ๋อไอรินได้โดนัทมากิน
กิน
สาลี่3 กล่องโอ้ลูกโป่งเหี่ยว ลูกโป่งเหี่ยวสาลี่3 กล่อง100เนาะลินเนาะ ว่าจะซื้อมาฝากพี่ปาด้วยแต่พี่ปาไม่เอาเนาะ พี่ปาบอกไม่เอาแล้วก็ก้อยก็ได้ข้าวปุ้นนะทุกคน2 ชุด 100 <laughs> แพงอยู่นะ 100 สำหรับก้อยก็ว่าแพงอยู่เนี่ย เนาะไอรินเนาะ
ทำเป็นดึก
โอ้ย ไอรินทำเป็นตึก ว้าว กำลังสิกินข้าวพุ้นนะน้อง <laughs> จะกินไข่เจียวเนาะ ไอรินไปงานกาชาดมาสิกินไข่เจียวเนาะไอรินเนาะ มันบ่มีหยังกินนี่แล้ว มีแต่ผัดเส้นก็บ่เป็นตาแซ่บว่ะ ไอรินเนาะ แล้วก็ได้น้ำมะพร้าวปั้นเนาะ น้องไอรินก็ได้ตักไข่ แต่บ่มีหยังเลย <laughs> บ่ได้หยังเลย หวาย หวาย <laughs> ตึกพังแล้ว
ตึก ตึก
โอ้ ว้าว
ดึงออก
ดึงออกเลย
ดึงออกเป็นเต่า
โอ้ ดึงออกเป็นเต่า เฮ็ดเต่าบ่ นี่ เขามีแบบให้เบิ่งอยู่นี่เด้ลูก นี่ อีหล่าสิเฮ็ดโตแบบใดก็ได้ อีหล่าเฮ็ดเป็นบ่
เต่า
เออ เต่าก็มี ฮ้อนแหละมื้อนี้เนาะ ไอรินเนาะ เดี๋ยวก็หนาว เดี๋ยวก็ฮ้อน เป็นไข้เป็นหวัดอยู่บ่ ปรับนำบ่ทัน <laughs> มื้อก่อนนะผัดฝนตกเนาะ ไอรินเนาะ เออ
ฟ้าร้อง
ฟ้าร้อง <laughs> ย้านบ่ ย้าน อิหยังหั่น
อะไร
เด็กผู้หญิง
ผู้หญิงอะไร
เห็นแล้วล่ะ เมื่อวานนี้น้องไอรินไปงานวันเด็กเนาะ ไปงานวันเด็กที่โรงเรียน
พ่อหนูหน่อย
โอ้โห
ไม่มีพ่อเลย
ฮะ
ขี่มอเตอร์ไซค์ไปเห็นพ่อ
อ๋อ ขี่มอเตอร์ไซค์มาเห็นพ่อ พ่อก็จัดงานอยู่ที่โรงเรียน งานวันเด็กที่โรงเรียน แต่ความจริงเป็นมื้อนี้เนาะ วันเสาร์
ได้ลูกโป่งมา
ได้ลูกโป่งมาแตกหมดแล้วบ่ อันนี้มันเหี่ยวเลยอยู่ข้างนี่ละ เออ นั่นแหละ
จับกบ
จับกบ อุ้ย ไปจับกบเลย
เฮ้ย บอกกบ
ไปใสฮะ ไปใสฮะ จับกบ <laughs> ก็ว่าสิถ่ายน้องไอรินมาฝากหลายๆ เนาะทุกคน <laughs> แต่ว่าเสียงมันดังแฮงเนาะ จักเสียงหยังต่อเสียงหยัง ก็เลยบ่ได้ถ่ายหลายเนาะ ไปก็ไปตอนเกือบเที่ยงทุกคน คือฮ้อนขนาดเลยเนาะไอรินเนาะ ไอรินนั่งม้านั่งยีราฟไปกันเหงานอน นั่งชิงช้าเหงานอน <laughs> เนาะไอรินเนาะ ไอรินนั่งกอดอันนั้น ชิงช้าเหงานอนเฉยอยู่ โอ้ย มันหมุนไปหมุนมาแล้วเนาะไอรินเนาะ เออ <laughs> ตึกตก ดีใจขนาดได้ของเล่นช่ำนี้ก็ได้เนาะ เด็กน้อยก็ได้
ก็นั่งรถไฟ
นั่งรถไฟเนาะ นั่งรถไฟเที่ยวหนึ่ง 40 บาท
นั่งหนู
นั่งหมูอะ หนู ลินนั่งหนู
เล่นของเล่น
เห็นเด็กน้อย เห็นเด็กน้อยไห้ โอ้ย ย่านไอรินไห้เด้ว่ะ ย่านไอรินงอแงคือเขาเจ้า เห็นมันมีของเล่นหลายเนาะ ไอรินเนาะ แต่ไอรินเป็นเด็กดีขนาดเลยเนาะ ไอรินบ่ร้องไห้เลย ไอรินบ่งอแงเลย โอ้ย ละต่อหยังอะลูก พุ้นเด้ ตัวนั้น
ต่อเต่า
เน่ ตัวนั้นมันเข้าไปพุ้น ใต้เก้าอี้พุ้น
เอ็นเอาขาเขี่ยเข้าไป
อ๋อ โอ้ มดไต่ขา เอ้า <laughs> อ้าว
จุ่ม
อ้าว
จุ่ม
คนลาวเขาเจ้าก็มาเที่ยวหลายเลยทุกคน เขาเจ้าก็ข้ามมาเที่ยวงานกาชาดหลายอยู่ แต่ว่ากลางคืนเนาะ แบบช่วงประมาณ 6 โมง ทุ่มหนึ่งขึ้นไปอะ เพิ่นก็สิเก็บค่าเข้าเนาะ เขาเจ้าก็สิปิดประตูเนาะ ไอรินเนาะ ถ้าค่ำมืดแล้วเขาเจ้าก็สิปิดประตู ผู้ใหญ่เท่าไหร่ 20 50 นี่แหละ จำบ่ได้ละ โอ้ ต่อยังม่วนเลย อ่ะ บ๊ายบายหน่อยลูก บ๊ายบายพี่น้องหน่อย บ๊ายบายจ้า สวัสดีจ้าด้วย สวัสดีจ้า โอ้ย น่ารักจังเลย สวัสดีจ้า ขอบคุณนะคะทุกคน โอ้ ทำเป็นเต่า